เรียนท่านผู้อำนวยการแล้วก็สวัสดีคณะครูอาจารย์ทุกท่านค่ะ สวัสดีน้องๆม.ปลายทุกคนค่ะ ก็ม.ปลายนะคะ สิ่งที่พี่จะพูดก็พี่จะพูดนิดเดียวค่ะ แล้วก็ เรื่องที่พี่จะพูดก็เป็นเรื่องที่น้องๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า การที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องอ่านเยอะๆจำเยอะๆนะคะ คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าขยันอ่านหนังสือเยอะๆอ่านหนังสือย้อนหลังทำข้อสอบย้อนหลังเพียงแต่ว่า มันยากตรงที่เราจะทำยังไงให้เราควบคุมตัวเองให้ทำแบบนั้นได้ทุกวันเป็นปีๆนะคะ คือบางคนทำแค่อาจจะแค่1เดือนก่อนสอบอ่านหนังสือแค่1เดือนก่อนสอบแต่ว่า ถ้าเราเข้าไปในสนามแข่งขันอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คนคู่แข่งของเราเขาอ่านตั้งแต่ม.2 ม.3 เขาเรียนกันถึง3ทุ่มเรา ถ้าเราจะอ่านถึงแค่สัก3ทุ่ม4ทุ่มอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เราต้องเขาทำเท่าไหร่เราก็ต้องทำให้ได้เท่าเขา เขาอ่านถึงตี 3อย่างเงี้ย เราจะอ่านแค่ได้เท่านั้นก็ได้นะคะ หรือว่าแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน จัดเวลาให้ดีๆ แบ่งเวลาให้ดีน้องต้องลำดับความสำคัญให้ดีๆว่าอะไรมันสำคัญกว่ากัน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียน เรื่องเรียนมันก็ต้องสำคัญกว่า อะไรที่ไม่สำคัญหรือว่าสำคัญรองลงมา แล้วก็เอามาไว้ข้างหลัง เอาไว้ก่อน ค่อยไปคิดตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ ถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยสำหรับพี่คือการได้ในสิ่งที่เราต้องการ ได้เรียนในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว น้องคนไหนอยากเป็นครูอยากเป็นพยาบาล ถ้าน้องได้เรียนสำหรับพี่นะ น้องคือประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าน้องไปได้อย่างอื่นที่น้องไม่อยากได้อย่างเงี้ย พี่ก็ถือว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคนไหนที่ได้ตามที่ตัวเองต้องการ มันคือความสำเร็จ มันจะเป็นความสุข แล้วเราจะดีใจถ้าเราได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวแทนของคณะกรรมการนักเรียนนะคะ ก็จะมอบของที่ระลึกได้มาเล่าประสบการณ์ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรานะคะขอเชิญค่ะ